เย้ ยินดีต้อนรับสู่ Sunny B Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกม Palworld นั่นเอง แต่ก่อนจะไปรับชมนั้นก็อย่าลืมช่วยกันกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sunny ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยสภาพเหมือนทุกคนเห็นยังไงก็สวัสดีนะคะสำหรับคลิป แมมมอสปะทะแมงบินนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะอยู่ใน stream EP ที่ 9 เนาะแต่บังเอิญว่าไฟมันตกอะค่ะ แล้วก็ทำให้ save ของซันนี่มันพัง แล้วก็เพี้ยนไปอย่างที่ทุกคนเห็นอะจาก map ที่สำรวจแบบเกือบจะครบแล้วกลายเป็นดำปึ๊ดเลยนะ แล้วส่วนที่เห็นเป็นวงๆเนี่ยซันนี่ก็ได้เข้ามาลองบินสำรวจใหม่แล้วหนึ่งรอบนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้ซันนี่ก็ได้มาตั้งฐานเรียบร้อยนะคะ ตั้งฐานไว้รอสำหรับที่จะล่าเจ้าแมงบินของเราหรือ Jet Dragon นั่นเองนะคะ รอบแรกนะคะ อยากจะแนะนำว่าให้นำน้องวอลโป้กับน้องแมมมอสนะคะ เอามาวางลง Pal Block เนี่ยในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ คืออย่างละ 10 ตัวนั่นเอง เพราะตอนนี้เราใส่ได้ 20 ตัวเนาะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เล่นเนี่ย จริงๆแล้วถ้าไม่ได้ตั้งค่าตัว World มาก่อนอะมันจะใส่ได้แค่ 18 ตัวนะคะ ต้องไปตั้งค่าเริ่มต้นของเกมมาก่อน มันจะใส่ได้ 20 ตัวนะคะ อันเนี้ยซันนี่เล่นรอบแรกจับ trick ไม่ได้ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นผลลัพธ์ว่าใส่สัดส่วนไม่เท่ากันแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วน้องตายหมดบล็อกเลยค่ะซันนี่น่าจะเตรียมมาทั้งหมดก็น่าจะประมาณ 37-38 ตัวได้เลยนะคะ อันนี้คือตายหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวละครซันนี่มันไม่ได้พูดเนาะ เพราะว่า รอบแรกที่ซันนี่เล่นเนี่ยค่อนข้างเกร็งเลย แบบจับครั้งแรกนี่คือเกร็งมาก เพราะเราก็ไม่รู้ไงด้วยความที่เป็นคนที่ไม่เก่งกับเกมแนวนี้นะพอเราจัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ล่อเลยนะคะ พยายามล่อบอสนะคะมาให้เข้าร่องกลาง ก็คือมันจะมีร่องระหว่างหินที่เราตั้ง Pal Block ไว้อยู่ค่ะ ล่อให้เข้ามาตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะ ล่อไปเรื่อยๆ พยายามล่อแล้วก็ตัวเองอะวิ่งวนนะคะ สาเหตุที่เราจำเป็นต้องล่อให้เข้าตรงกลางแบบเนี้ย เพราะว่า เดี๋ยวจังหวะที่น้องๆ เจ้าวอลโป้กับแมมมอสของเราเนี่ยตายอะค่ะ เราจะได้มีช่องว่างมีจังหวะในการที่จะมาสับเปลี่ยนน้องๆที่ตายแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าบอสจะได้ไม่เผาตูดเรานั่นเอง แล้วก็ล่อบอสมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะล่อให้เรามาเปลี่ยน มอนเข้าง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะถ้าเรามีน้องๆกวนอยู่แบบเนี้ย มันจะทำให้เรากดตรง Pal Block ยาก โอเคเนี่ยแล้วก็ล่อมายืนรอกันบอสพุ่งเข้ามาแล้วแบบ เพ่พุ่งเข้ามาใส่หน้าเราสาเหตุที่เราต้องมีกำแพงกั้นแบบนี้นะ น้องตายแล้วเริ่มกลับมาเติมเนี่ยครั้งแรกคือซันเนี่ย ไม่ได้จัดบล็อกให้มาอยู่ข้างหน้าแรกมันเลยทำให้เสียเวลาด้วยนะคะตอนเติมมอนอะอะไรรอบแรกคือลืมนะคะอะไรก็ผิดพลาดกันได้นะ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ระวัง เราก็จะปล่อยให้มันไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย มันก็ น้องแมมมอสกับน้องวอปโป้ของเราเนี่ยก็จะตีทีละ1ทีละ10 25คือถ้าใกล้ๆหน่อยมันก็จะได้ตีทีละ10 10 20อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะตีทีละ1อะค่ะเนี่ย รอบแรกคือ วางสัดส่วนไม่พอดีกันนะคะเห็นไหมคะว่าแบบเริ่มแล้วเริ่มจะหมดแล้วนะคะ ตัวน้องที่เตรียมมาเนี่ยคือใกล้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวหมดเซตทุกคนจะเห็นเลยว่าแดงเถือกยกบล็อกเลย วู้วู้วู้ <laughs> โดนพ่น เกาะไหม้เลยทีเดียว วิ่งวิ่งหนีวิ่งวิ่งตูนเอาวิ่งวิ่งแล้วก็มาหลบ เดี๋ยวสักเลือดสักประมาณแบบว่าต่ำ 3,000 จริงๆ 3,000 เนี่ยก็เริ่มปาบอลใส่ได้แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้เราต้องหาจังหวะแหละหาจังหวะในการปาบอลแหละ เนี่ยเห็นไหมว่าบล็อกเริ่มแล้ว เริ่มมีน้องตายละตายอีกแล้วเห็นไหมเอ้ยเอ้ยบอสบอส บอสมาจุ่มหน้าเอ้ย <laughs> จะโดนลูกหลง อุ้ยอย่าอย่า <laughs> เดี๋ยวนะ เอาละปลาอะไรเนี่ยฮะ <laughs> บอสอยู่ตั้งไกล นี่อันนี้คือซันนี่ครับ ปืนยิง spear มาด้วยนะคะสภาพคือยิงแล้วก็ไม่เห็นได้เลยยิงยากสรุปแล้วก็ใช้มือนะคะไม่รู้ทำมาทำไมเนาะเนี่ยเห็นไหมคะว่าแบบ บล็อกจะหมดแล้ว น้องหมดแล้วอ่ะ เนี่ยหมดแล้วเหลือไม่กี่ตัวเอง ยิงไปดิยิงไปก็ยิงไม่โดนเอา สุดท้าย ใช้มือดีกว่านั่น <laughs> เนี่ยใช้มือเอาเนี่ยปามือเอาล้วนๆปา 4% เนี่ยเงินเลือดประมาณ 2,490 ประมาณนี้ค่ะก็จริงๆแล้วเริ่มปาได้ตั้งแต่ตอนประมาณ 3,000 กลางๆก็เริ่มปาได้แล้วค่ะแต่ตอนนี้หาบอสมันอยู่ไม่เจอไง เริ่มปาไปเรื่อยๆนะคะก็ หาจังหวะปาไปเรื่อยๆค่ะ ต้องระวังโดนพ่นไฟใส่หน้าด้วยนะคะเอาล่ะจับได้แล้วเย้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการจับเจ็ตดราก้อนครั้งแรกของซันนี่นั่นเอง พอเราจับตัวแรกได้แล้วอะตัวถัดไปมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมมาเป็นกองพันกุ๊กไก่กันนะ บ๊ายบาย